สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน NextJs เกี่ยวกับการ deployment นะครับ การเอาขึ้น Production นะครับ ว่าเมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย เขียนเว็บไซต์เรียบร้อยเนี่ย เราต้องการเอาขึ้น Production ให้คนอื่นดูได้บ้างอะไรเงี้ยทำยังไงนะครับ ผมก็เข้ามาที่เว็บของ NextJs นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ document เหมือนเดิมครับ เข้าไปในเมนูของ deployment นะครับ มันก็จะบอกว่าการใช้ next build อ่ะ มันมีอะไร output แสดงผลอะไรออกออกมาบ้างนะครับ มันก็จะมีการมี เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ ซี เอส เอส JavaScript อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราไม่ได้สนใจนะครับ มันแค่อธิบายว่ามีอะไรส่วนประกอบของของการ build มีอะไรบ้างเท่านั้นเองนะครับ อ่าเราลงมาข้างล่างครับ มันบอกว่า manage next dot js with vercel นะครับ vercel คือเป็นมันเป็น host นะครับ host host หนึ่งไว้สำหรับเอ่อ deploy nextjs นะครับผม ก็จะมีการ config ไม่ยากไม่ยากมากนะครับ อันนี้เราเดี๋ยวเราจะมาลองทำการ deploy ไปที่ vercel นะครับผม อ่าเรามาดูกันก่อนนะครับ อ่าของ vercel เนี่ยมันจะ automatic next build นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีการต้องใช้อ่า next lint ด้วยนะครับ next lint คืออะไรครับ เราไปดูที่ package json นะครับ package json ของเราก็จะมีการเขียนสคริปต์ไว้แล้วนะครับอ่าจะเป็น next lint นี่นะครับ ทีนี้เราต้องมาเช็คโค้ดของเราก่อนว่ามันถูกหลักตาม next lint หรือเปล่านะครับ วิธีการทำก็คือเรียกเอ่อ terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียน npm นะครับ แล้วก็ next เอ่อ run lint นะครับผม อ่าครับมันมันจะมีบอกว่าให้เอา strict หรือ base นะครับสองอย่างนะครับ ผมเลือก strict เลยแล้วกันครับว่ามัน recommend เอาไว้นะครับ อ่า อันนี้มันก็ install dependency ลงไปให้เรานะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า คราวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะมีการลง สอง ตัวนี้นะครับ next lint eslint กับ eslint config next นี่นะครับ อ่า ทีนี้เราทำไงต่อครับ คราวนี้มันบอกว่าให้ run next lint again เพื่อ view warning and errors นะครับ แล้วก็ทำตามเลยนะครับผม ก็ run เหมือนเดิมครับคำสั่งเดิมนะครับ อ่า มันขึ้นว่าอะไรครับ fail to load plugin อ่า next declare in ไอ้นี่นะครับ in eslint rc json นี่นะครับ มันมีการ error ตรงนี้นะครับ อันนี้สืบเนื่องมาจากตัว Node ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู Node ของเราก่อนนะครับ node version Node ของเรามันเวอร์ชันสิบสามจุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ นะครับ คือตรงนี้ใน next สิบสอง เนี่ย มันต้องการ Node สิบหก ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยน Node นะครับผม วิธีการเปลี่ยน Node นะครับผมจะเรียก command line ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มันเป็น แอดมินนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้คำสั่ง อ่า N V M list นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้มันเป็น สิบสามจุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ อยู่ ผมต้องการย้าย move มาเป็นที่เวอร์ชัน สิบหกจุดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผม วิธีการลง N V M นะครับ ก็คือ Node Version Manager นะครับ มันจะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยสอนไปไปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ ว่าวิธีการลงลงยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมข้างบนนะครับ โอเค จุดหนึ่งห้าจุดหนึ่งนะครับ นี่เราก็เช็คดูว่ามันตรงไหมอ่าคราวนี้มันเลื่อนมาที่ สิบหกจุดหนึ่งห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับ อันนี้เราก็มาเช็คตรงนี้อีกทีนะครับ อ่า คราวนี้มันได้แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะรันสคริปต์อีกรอบหนึ่ง อ่า คราวนี้มันรันได้เรียบร้อยแล้วครับ มันเตือน warning อะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้ทีละอันเลยนะครับ อ่า ที่ home นะครับ อ่า อย่าใช้อ่า tag image นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปที่เพจ home ก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ tag image มันบอกว่าให้ใช้ next image แทนนะครับ แต่ตรงนี้เราเราไม่ได้เรียกรูปอะไรมานะครับ เราเป็นแค่อ่า copy มาจาก bootstrap นะครับ เดี๋ยวผมบังไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่า นี่ผมบังไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วอะไรต่อมานะครับ อ่า index อ่า hook use memo missing dependency timestamp นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เอ่อ page index อ่า ตรงนี้นะครับผม อ่า มันบอกว่าอะไรครับ อ่า มันบอกว่า missing dependency หมายความว่าเราไม่ได้ อ่า ตั้ง dependency ตรงนี้นะครับ ผมก็ตั้งตรงนี้นะครับ โอเค แล้วต่อมายังไงนะครับ ต่อมา อ่า error ตรง category index อ่า call function category page ตึ๊ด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 ต้อง number อ่า name ต้อง start ด้วย upper case letter นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมต้องเป็น upper case นะ โอเค แล้วก็ข้างล่างสุดก็ไปแทนที่ให้เหมือนกันนะครับผม อ่า แล้วก็เซฟไป มีอะไรไหม แล้วก็มีตัวนี้นะครับ React Hook Use Effect Missing Dependency อีกแล้วนะครับ Missing Dependency ตรงนี้ผมก็เอา global object มาไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เซฟคราวนี้ผมลองรัน lint อีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า คราวนี้ no eslint warning or error นะครับ ก็คือเราแก้ไขไฟล์เราถูกต้องหมดทุกอย่างแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาขึ้น อ่า Vercel ยังไงนะครับ นี่ผมปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่า ดูก่อนนะครับ อ่า เราเข้ามาที่เว็บของ Vercel นะครับ ทีนี้เราก็ล็อกอินด้วย อ่า account ที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้ผมมี GitHub อยู่ ผมก็ล็อกอินด้วย GitHub นะครับ จะเจอกับหน้า create git repository ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถสร้าง repository name ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่เข้ามาแล้วไม่เจอหน้านี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคนเข้ามาเจอหน้านี้อย่างนี้นะครับ แบบว่า no project yet แล้วเราก็กด create new project อย่างเงี้ย แล้วมันไม่มีการสร้าง เอ่อมีไม่มี ยู ไอ ในการสร้างอ่า repository ตรงนี้นะครับ ให้ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ document ของ NextJs แล้วก็ไปกด อ่าลิงก์มาใหม่นะครับ เดี๋ยวมันจะไปสู่หน้าการสร้างของมันเองนะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถสร้างตรงนี้ได้เลย หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราจะไปสร้างใน GitHub ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันคือไปไปเชื่อม GitHub GitHub อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะสร้างตรงนี้เลยนะ NextJs แล้วก็กด create นะตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น create private git ถูกแล้วนะครับผม กด create อ่าเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปเชื่อมนะครับ อ่านี่เข้าไปเชื่อมที่ GitHub แล้วตั้งชื่อตรงนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเราไปดูที่ GitHub เราก็จะมีชื่อ NextJs อยู่ใน repository ของ GitHub แล้วนะครับ อ่าแล้วมันพอมันเชื่อมเสร็จแล้วมันก็มีการ build เกิดขึ้นเลยนะ มันพอมัน build เสร็จมันจะเป็นคือมันไม่ใช่โค้ดของเราที่เราทำตอนนี้นะครับ จะมันเป็น build โค้ดกลางๆของมันเอามาก่อนนะครับ จะเป็น example ของมันนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นภาพนะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน ยี่สิบ วินาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ ในการ build โปรเจกต์ว่างเปล่าแบบนี้นะครับผม อ่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะเช็คดูเราให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ คลิกตรงนี้เลย อืม แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้เว็บเราก็สามารถเอาไป เผยแพร่ได้แล้วครับ เป็น Public แล้วหรือเราจะเอาไปเชื่อมอ่า map เป็นโดเมนของเราก็ได้นะครับผม อ่า ทีนี้ผมก็ จะเอาโปรเจกต์ที่ผมเขียนในด้านซ้ายครับ เอาเข้าไปยังไงนะครับ คือตรงนี้นะครับ ผมยังอ่าไม่ได้สร้าง Git นะครับ ในโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง Git ด้วยการใช้ Forge นะครับ อ่า Forge ของผมเป็น Windows นะครับ ผมใช้ Windows อยู่นะ และผมก็ไม่มี Git version นะครับ อย่างที่ผมเขียนตรงนี้นะครับ ผมไม่มี Git version ใน Windows นะครับ แต่ผมมี Git version ของ Forge นะครับ Git version ของ Forge เป็นยังไงนะครับ อ่า ผมนี่ครับบนโปรแกรม Forge นะครับผม ผมมาเช็คให้ดูนะครับ ว่าผมมี Git version ของ Forge อย่างนี้นะครับ นี่นะครับของ Forge Git Instance นะครับ เพราะผมจะใช้งาน Git นะครับ ผมจะเข้าโปรแกรม Forge แล้วก็ไปกดคอนโซลนะครับ แล้วก็ใช้งาน Git ได้ปกตินะครับผม คราวนี้ผมจะทำการสร้าง Git initial นะครับ ในโฟลเดอร์ของ next นะครับ อ่ะโอเค คราวนี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะไม่เอาขึ้นโปรเจกต์นะครับ จะมีอยู่ สอง จุดนะครับ มีจุดนี้นะครับ จะไม่เอา next folder ขึ้นโปรเจกต์นะครับ เรา ignore ไปเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็น package ขีด lock json นะครับ ก็ ignore ไป อ่าสองอย่างนะครับ แล้วเราก็ stack เข้ามานะครับ คลิกขวานะครับ เลือก stack stack เข้ามาแล้วนะครับ เรา stack ลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าใน Node Module เรามีแพ็กเกจอยู่เยอะนะครับ แล้วทีนี้เราก็เขียนไปว่า first commit ของเรา กด commit ไปเลยนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับ ทีนี้เราก็มา add เอ่อ remote นะครับ ตรง repository ยู อาร์ แอล ตรงนี้เราเอามาจากไหนนะครับ เราให้เราไปดูตรงนี้นะครับ ตรงหน้าของ Vercel เลยก็ได้นะ แล้วก็ไปคลิกที่ dashboard นะครับ แล้วก็คลิกที่โปรเจกต์ของเรานะครับ อ่านะครับ แล้วเราก็ไป view ตรงนี้นะครับ view git repository ตรงนี้นะครับ มันจะเด้งไปที่ GitHub นะ เราจะเอาโค้ดมาจากไหนนะครับ เราให้เราตรงนี้นะ view code ใช่ไหม view code เอ่อตรงไหนเนาะก็ขยายใหญ่ก่อนนะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเขียวๆตรงนี้แล้วเราก็กด copy มานะ แล้วเราก็ย่อไปนะครับ แล้วเราก็มาแปะตรงนี้ อ่า เช็คก่อนว่ามัน success ไหมอ่า success นะครับ แล้วเราก็ add ไปเลยนะครับ add เสร็จแล้วเราทำไงต่อนะครับ เราก็ fetch ทีหนึ่งอ่าครับ แล้วเราก็ check out มานะครับ อ่า main ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องย้ายตัวนี้เข้าไปอยู่ใน main นะ เราต้องเอ่อ merge into main นะครับผม อ่าเดี๋ยวนะครับ ต้องเป็น merge เดี๋ยวนะ merge เป็นแบบ force push เลยนะครับผม เพราะเราจะเอาทั้งโปรเจกต์ใส่เข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมอาจจะบอกนิดนึงนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมทำอ่าสร้าง Git สร้างไปสร้างมาโปรเจกต์ผมหายไปไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโปรเจกต์ที่มันมีอยู่ตอนนี้มาใช้นะครับผม อ่า คราวนี้เรา อ่าใส่เข้าไปหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ push เข้าไปนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนบางอย่างนะครับ ตอนนี้หน้าหน้าเพจของเราเป็นแบบนี้นะครับ เป็น hello แล้วก็ about นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ให้ดูว่าเราเปลี่ยนจากโค้ดด้านซ้ายแล้วด้านอ่าเว็บใน Vercel มันก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ ตอนนี้เป็น hello แล้วก็เป็น about นะครับผม ผมจะเป็น hello hello world สองแล้วกันนะครับ แล้วก็ save อ่าพอ save เสร็จแล้วเนี่ยอ่ามาหน้าที่หน้าหน้าโฟกนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับอ่า package.json เราจะ ignore นะ โอเค เรายังไม่ได้ push git ignore ไป โอเค แล้วเราก็ stack เหมือนเดิมนะ แล้วก็ change something โอเค แล้วก็ commit push ไปเลยนะครับ ซึ่ง branch master เราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราลบทิ้งเลยก็ได้นะ เราลบทิ้งไปเลยโอเคครับ เมื่อเราเมื่อเรา push เข้าไปใน Git แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะ auto deploy ให้เราเองนะครับ เดี๋ยวมันจะทำงานของมันเองนะครับใน Vercel นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอสักสักพักหนึ่งนะครับ เราลองเช็คหน้าเว็บนะว่ามาหรือยัง นี่นะครับ มันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะแสดงว่าถ้าเราทำที่โค้ดด้านซ้ายของเราแล้วเราก็ push git ขึ้นไป มันก็จะ automatic deploy ให้เราเลยนะครับ อ่า อันนี้คือสำหรับ Vercel Hosting นะครับ ที่มันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ จริงๆอ่า hosting อื่นๆก็ทำได้นะครับ เราทำ ซี ดี ซี ไอ นะครับ ในการอ่า deploy auto automatic อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ในการ deploy เข้าไปที่ Vercel นะครับ เข้าไปที่ Production ของเรานะครับ ถ้าเกิดโค้ดเก่าผมยังอยู่นะครับ ก็คงจะเห็นว่ามันแสดงผลอยู่ด้านขวานะครับ แต่เผอิญผมดันไปเปลี่ยน branch ครับ เปลี่ยน branch เป็น main นะครับ แล้วผมก็ยังไม่ได้ merge นะครับ แล้วผมก็ไปลบ git folder ทิ้ง แล้วก็ delete แบบ permanent ไปเลยนะครับ มันก็เลยหายไปเลยนะโค้ดผมก็เลยหายไปเลยนะครับ อ่า จริง ๆ มันไม่ได้ไม่ได้ ร้ายแรงขนาดนั้นนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ประมาทเราก็ไม่เป็นแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ ก็กดถูกใจ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ